นักมวยมุมน้ำเงินเพชรดอกเหมยเกียรติทัพไทย เชิญครับพี่เหี่ยวครับ
เดินทางมาถึง คู่มวยหญิงคู่ที่7ครับแดงฟ้าเพชรลูกสะทองนะครับ ส่วนน้ำเงินนี้ก็เป็นทางด้านของเพชรดอกเหมยเกียรติทัพไทย รายนี้ก็จากฝั่งอำเภอศรีขอรภูมินะครับ ทางฝั่ง มุมน้ำเงินนะครับอาจารย์สมเกียรติทัพไทยครับ หัวหน้าคณะ
ครับก็ขอต้อนรับท่าน กำนันประสิทธิ์พิเรศคำครับก็ มาสนับสนุนในรายการมวยต้นกล้าของอำเภอกาบเชิงของเราครับ
คู่ที่3ยกนะครับ ฟ้าเพชรแดงน้ำเงินเพชรดอกเหมยครับจบจากคู่นี้ก็จะเป็น นกเป็ดน้ำลูกโคกเกาะกับคมพยัคฆ์ สิทธิ์ผู้ช่วยตุ๊กนะครับ คู่ที่9ก็จะเป็นคู่พิเศษนะครับสิงห์ทองเล็ก หมวดดงเทนมีกับพีพี สิทธิ์เจ๊หวานนะครับแล้วก็คู่ที่10ก็จะเป็นไข่หวานลูกสกลกับแสงอาทิตย์ สิทธิ์รักสุรินทร์นะครับ คู่ที่3ยกครับดูครับมวยหญิง แต่นี่ปาร์คครับทีมงานสอสักทองนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนี้ก็ทีมงานของอาจารย์สมเกียรติ ทองคำครับ ดอกเหมย วันนี้3ยกเลยครับ นี่ครับ ตอนรับเชียงยืนไลท์แอนด์ซาวครับ ท่านผู้ใหญ่เชียงยืนเมื่อช่วงหลังๆนี้ นอกจากจะมีเพลงลูกทุ่งนี่ยังมีเพลงลูกกรุงครับโอ้ไม่ธรรมดา เงาเสียงอาจารย์ธานินอินทรเทพ ยกแรกครับ
ก็เห็นท่านผู้ใหญ่หลายๆหมู่ครับ มาถึงเวทีมวยของเราแล้วก็ขอเรียนเชิญ บนเวทีนะครับท่านผู้ใหญ่แต่ละหมู่ของอำเภอกาบเชิงของเราก็เรียนเชิญครับผู้ใหญ่ทุกหมู่ครับ จะได้เรียนเชิญให้ขึ้นมอบรางวัลน้ำใจให้แด่นักมวยของเราครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ทุกท่านครับ ที่เดินทางมาถึงแล้วก็ เรียนเชิญบนเวทีเลยครับ ครับก็เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ ทุกๆหมู่ครับที่เดินทางมาถึงยังเวทีมวยของเราครับก็ขอเรียนเชิญครับ บนอัศจรรย์บนเวทีนะครับก็ขอเรียนเชิญครับเพื่อที่จะได้เรียนเชิญขึ้นมอบมาลัยน้ำใจให้แด่นักมวยครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แด่ลูกหลานของเราครับนักมวยต้นกล้าครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ทุกท่านครับที่เดินทางมาถึงแล้วครับแล้วก็ ฝ่ายปกครองอำเภอกาบเชิงครับก็ขอเรียนเชิญบนเวทีครับผม
ยกสองนะครับ มวยหญิงครับวันนี้ต้องยอมรับว่าเร็วครับไม่มีช้าครับ ล็อกเร็วขึ้นเวทีเร็ว คู่นี้3ยกเลยครับ3ยก โอ้โห ทะเลาะแล้วทะเลาะแล้ว ทีมงานของ อาจารย์สมเกียรติเพชรไทยครับน้ำเงินครับ นี่ครับ แดงนี่ฟ้าเพชรน้ำเงินนี่เพชรดอกเหมยครับ ในทีมงานจตุรมิตรมวยไทยครับ ยกสองยกโอ้โห แข็งแรงครับยกอัพเร็วครับทางด้านของดอกเหมยครับ เอาฟ้าเพชร ฟ้าเพชรต้องโต้ครับ ฟ้าเพชรแดงครับน้ำเงินนี่ดอกเหมยครับ ยกสองครับ คู่ต่อไปก็จะเป็นนกเป็ดน้ำกับทางด้านของพลพยัคฆ์ หมดยกที่สองครับอีกยกเดียวครับคู่ต่อไปก็จะเป็น นกเป็ดน้ำนะครับ พร้อมแล้วขึ้นด้านบนเลยนะครับนกเป็ดน้ำกับพลพยัคฆ์นะครับ วันที่19ก็จะลืมไปให้กำลังใจ มวยดีที่ โคกสะอาดอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับโดยแคล้วโคกตะแบงครับดูแลคู่มวย นี่มวยน่าติดตาม เก้าแต้มจอพัทยาเจอกับพิชัย สิทธิ์รองหานนะครับ เดชฝั่งโขงสิทธิ์ผู้ใหญ่โอ เจอพรายทองคำคนเมืองช้างฟาร์มนะครับ มีหลักเพชรสอสมยศกับซุปเปอร์ปั๊มต่อติ๊กยิม คู่เอกเจตุรสสุจินบะหมี่เกี๊ยวเจอมังกรขาวชัยชัดชัยนะครับมีเมฆพยัคฆ์สวนอาหารปีกไม้เจอแก่นเพชรสิงห์มณีชัยครับ นี่มวยดีที่ โคกสะอาดอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์วันที่19กรกฎาคมนะครับโดยแคล้วโคกตะแบงครับ ทวีบุญเย็นครับนี่เป็นผู้ประสาน ยกสุดท้ายครับ ฟ้าเพชรแดงครับน้ำเงินเนี่ยเพชรดอกเหมยครับ ดาวรุ่งสูงส่งเสริมวงรักมวยภูธรอีสาน อำเภอกาบเชิงครับ 17 กรกฎาคมนะครับ นี่ท่านสิทธิโรจน์เจริญ ธนศักดิ์นะครับ ยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายครับแม่นี่ฟ้าเพชรน้ำเงินนี่ ดอกเหมยครับ หมดยกสุดท้ายครับ ไปที่เพชรดอกเหมยเกียรติทัพไทยครับนี่มุมน้ำเงิน